สวัสดีจากเบอร์ลินค่ะ เมื่อนี้ยังอยู่ที่เบอร์ลินเนาะค่ะ เยอะเบอร์ลินเยอรมันค่ะ วันวันนี้เป็นวันเสาร์ที่สามสิบ เป็นวันวันเสาร์ที่สามสิบสิงหาค่ะ ข่อยสิไปไทยปากพี่น้องไปน้ำข่อยเด้อ มื้ออื่นจังอันมื้ออื่นเดินทางไปอิตาลีแล้วมื้อนี้ไปไทยปากหาซื้อ ไปหา กินก๋วยเตี๋ยวไปหาซื้อขนมข้าวต้มก่อน ไม่รักจะหวานอย่าทรมานให้ฉันถึงตาย แถวนี้แลนได้สามสิบโอ้ เพียงแค่นี้ฉันก็เจ็บช้ำ ฉันถลำหัวใจจะวาย มื้อนี้อากาศดีอยู่ค่ะ อากาศอันยี่สิบสี่องศาบ่มีฝนเนาะค่ะ อากาศพอดีบ่ร้อนบ่หนาว ฝนไม่ตกค่ะ เราก็ออกเลาะเช่นเคยฝนตกก็ออก ฝนบ่ตกก็ออก เมื่อวานนี่ก็ไปช็อปจนว่ามืดว่าค่ำยังค่อยกลับบ้าน ช็อปกับหมู่กินข้าวกินน้ำกันนัดกันกินข้าวกินปลา กินข้าวแน่ช็อปแน่มืดมืดก็ยังค่อยกลับบ้านไปเบิดมือเบิดค่ำพี่น้องเอ้ยม่วนกับม่วน คอยคอยอายคอยไปก็ได้เปล่า หลอกให้สาวนกน้อยคอยอายบ่ตาวคืน โอ้ยก่อสร้างขึ้นหลายแต่เนาะมึงได้ก็ได้ นี่ล่ะค่ะเหตุผลเป็นหยังยังบ่อยากขับรถเนาะค่ะ เสียงก่อสร้างเสียงรถติดเสียงกล้อง คันเฮาไปอั่นไปรถไฟรถเมล์จั่งซี้ก็สำบายบ่ต้องไป อั่น เสียค่าจอดบ่ต้องไปอิหยังเนาะค่ะ แถวนี้แถว ยังเป็นเซเลนดอร์ฟอยู่ค่ะ ถึงเซเลนดอร์ฟต่อที่เบอร์ที่ ดาเลม ถ้าอายบ่โสด น้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รีบ มีผัวปานใดดอกเด้อ เธอเป็นข้อเสนอ ฮึกเด้อ ผู้บ่าวมีเผลอ คือจังมักอาย คันอายบ่ น้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รีบ ยังโห ได้ กี่ฉันต้องคนซา เสียหน้าบ่พอ เสียใจ พรุ่งนี้ละเจ้าสิเข้าแต่งงาน อายเหมือนถูกประหาร ทรมานน้ำตาเปียกหมอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อายนี้หักแน่นอน แถวนี้แถวดาเล็มค่ะพี่น้องปองไปเจ้าค่ะ แถวสถานทูต ที่จะรันกร ห้องหอนอนไม่ใช่ตัวเรา พรุ่งนี้ละเจ้า เข้าแต่งงาน ใจอายเหมือนถูกประหาร นอนทรมานน้ำตาเปียกหมอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้นี้อกหักแน่นอน คนที่จะรันกลอน ห้องหอนอนไม่ใช่ตัวเรา พรุ่งนี้แล้วเจ้าจะเข้าพาควัน นอนทรมานน้ำตาเปียกหมอน ใบไม้สีเขียวงามงามค่ะพี่น้องป้องไปเจ้าค่ะ เดือนหน้าเดือนหน้าก็สิเริ่มเย็นค่ะก็นี่ กันยาตุลาเดือนตุลาก็สิเย็นใบไม้ก็สิเปลี่ยนสี ย่านเด้อย่านเป็นแม่ฮ้าง ย่านผิดหวัง น้ำตาหลั่งไหล ฮักบ่ดนบ่นาน อย่าเฝ้าปากหวานอย่าทัน เบิดคำสิเว้า พอหูข่าวทั้งบ้านโทรมา กำลังนั่งแต่งหน้า จนว่าสอเขียนคิ้วหลุดมือ ผู้บ่าวเฮา เสี่ยวเมียมืออื่นมือ แม่นอยู่บ่เล่า คือคำเขาเว้าว่า ได้ฟังชัดเจนหัวใจน้องนี่มุนปานหำ นางเอกหมอลำ ง่ายต่ำลงบ่เป็นทาง อยู่หลังเวทีส่องกระจกดูคราบน้ำตา ที่ไหลออกมา นอกบทของการแสดง นั่งห้องไห้ ดีอยู่ใต้เวที อายไม่เฮ็ดจังสี บ่สมน้องนี่ฮักแพง พอได้รู้ข่าว ปวดร้าวหัวใจอย่างแห้ง สิลำซอดแจ้ง ให้เพิ่นบ่นอนอ เฮา ผู้สาวหมอลำ มันก็พอสำนี เป็นนางเอกเล่นบนเวที ชีวิตจริง แพ้เขา บ่อยากหอดลำขึ้นทั้งรถนั่งกอดกระเป๋า จำใจยอมรับบทเศร้า ตามเรื่องราวเขาสมมติ นาง คิดไว้ในใจ น้องก็ได้รับข่าวร้าย จากหลายคนมาบอก เราเองก็พูดไม่ออก มันแสนอัดอั้นตันใจ คนที่เฮาฮัก เป็นไปได้อย่างไร เห็นสาวสวยคนใหม่ สัญญาให้ไว้อายบ่จำ จะเป็นจังใด คือหลายใจแท้น้ออาย คันว่าน้องผู้หายบ่น่ามาหลอกให้คิดนำ ตัวให้ลงลมแล้วตีจากจังมันใจดำ สั่งกระเหตุกล้าทำ บ่ยานบาปกรรมเทนอน้อชาย ใจ หลายใจไม่มักนา เป็น นักล่าบ่ฮู้จักพอ หลอกผู้หญิงเป็นของเล่นเห็นว่าโตหลอ ตัวให้ตำต่อ น้ำตาคลอเสีย ท่า ข่าวร้ายของเรา ที่เขาเอามาบอก รู้ดีว่าถูกหลอก เพิ่นบ่มาหัวซา เตรียมตัวเตรียมใจ น้องเตรียมผ้าไว้เช็ดน้ำตา ถ้าอ้ายสมปรารถนา หากว่าข่าวนั้นเป็นจริง ความในใจอยากให้ แจ้ง จากบ้านขับรถไปภาคนี่ประมาณสิบห้าโลค่ะพี่น้องค่ะ จากบ้านข่อยมา สวนไทยเนาะค่ะ สวนไทยมันสิเป็นแหล่งชุมนุมมันสิเป็นนั่นแหล่งชุมนุมของคนไทยของฝรั่งอหย่างก็แล้วแต่แล้วมาหาซื้อแนวอยากแนวกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันอาหารไทย เอ้ยหยังเอ้ย ว่าไปตัว ได้รับข่าวร้าย จากหลายคนมาบอก เราเองก็พูดไม่ออก มันแสนอัดอั้นตันใจ คนที่เขาฮัก เป็นไปได้อย่างไร เป็นเหลือสาวสวยคนใหม่ สัญญาที่ไว้อาย บ่จำ จะเป็นจังได คือหลายใจแต่น้ออาย คันว่าน้องผู้อายบ่น่ามาหลอกให้คิดนำ ตัวให้ลงลม แล้วตีจากจังนั้นใจดำ สั่งกระเหตุกล้าทำบ่ยานบาปกรรมเทนโน ชาย ชายหลายใจเห็นไม่มักหนา เป็นนักล่าบ่หูจักพอ หลอกผู้หญิงเป็นของเล่นเห็นว่าโตหลอ ตัวให้ตำต่อ น้ำตาครอเสีย ท่า ข่าวร้ายของเรา ที่เขาเอามาบอก รู้ดีว่า ถูกหลอก เพิ่นบ่มาหัวซา เตรียมตัวเตรียมใจ น้องเตรียมผ้าไว้เช็ดน้ำตา ถ้าอายสมปรารถนา ว่าข่าวนั้นเป็นจริง อันนี้ คอยประสานตาอายขึ้นเดินง่ายฝากกระจัง ตาของนางและอายประสานโคเสกัน หาหมองจอดรถได้บ่น้อ ตั้งแต่นั้นมันปนปันในอุรัง จึงได้นั้นหลับตายังเกี่ยวฟันอาย มีความหมายในตาเจ้าคนเดียวมากัน สะบัน ลงสวง จอดได้ไหมอ่ะ มาหอดหม่องขายอาหารแล้วค่ะนี่จะเป็นสตรีทฟู้ด วันเสาร์คนก็หลายอยู่ตัวเนี่ย หาซื้อขนมกันนะ
Also der war.
มันปัน ซื้อขนมดีกว่า นี่ขนม ขนมไทยๆ
น้ำลงไปเลย
ขนมกล่องละเท่าไหร่คะพี่
กล่องละหกค่ะ
กล่องละหกยูโร
นี่ค่ะ
หนูเอาอันนี้ อันนี้สองอันนี้
นี่นะสองกล่องใช่ไหมคะตะกร้อไม่รับเหรอคะ
ค่ะ หืมอะไรนะคะ
ตะกร้อไม่รับเหรอคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูกัน วุ้นดีกว่ากินง่ายดี
ก็นี่มีกล่องแล้วไงวุ้น
เอาอีกไง
เอาอีก แต่วุ้นอร่อยมาก สิบแปดนะคะ
ค่ะ ไม่ได้แนวกินหลายแล้ว นี่พ่อนิกกี้ค่ะ มาปูสาดนั่งกินข้าวกัน กับกล้องดิ
เออนี่คือแบบเอื่น
นี่เกี่ยวอีหยังมาแน่ดอก อันหมกไก่หมกแหนมเอ้ยหยังเอ้ย
ไก่
ลาบไก่เตะ
แมน
เออ คนบ่หลายดอกค่ะ พี่น้องป้องไปเจ้าค่ะ แต่ว่ามันหักอัน มักบรรยากาศมันเคยมา <laughs> บรรยากาศเก่าๆกับคนเดิมๆ
เพิ่มเติมคือน้ำหนัก
เพิ่มเติมคือน้ำใจแล้ว <laughs> ถ่าแต่นางหนุ่ยถ่าน้องสาวหล่า น้องสาวหล่ากว่าจะเยื้องย่าง ส่วนนางสิไปสิมาส่วนสิแล้วนาง ส่วนสิแล้วงานบ้าน เขาก็สิกินข้าวกินน้ำตัวจักหน่อย มีกล้วยทอด แล้วก็ขนม
ไข่หงส์
ไข่หงส์ ขนมวุ้น กินถ่ากินถ่าน้องสาวหล่าส่วนมันสิมาห้องทอง
ท้าเลยนะเนี่ยจริงๆ
ชอบอะไรท้าด้วย
จริงๆหนูจริงๆมาหนู
ได้ได้ได้
น้อง
มี
ท้าเลย
นุ้ย
เบอร์ละ
ใช่
มีที่อยู่ละ
หนูหนูจะพาไปหาตังค์
หาแบบไหนหวะ
ไปเล่นน้ำกระเจ้าไป กระเจ้าตั้งวงกันพี่น้องค่ะนางหนุ่ยหัวตะสิมาแต่ว่าพักกันกินข้าวอิ่มแล้วเด้นี่
แม่ฉันไปใส่
จักแม่เธอแล้ว <laughs> เอ้าบางหันเราคือนางอยู่หันนาง
สวดโหมดด้วยนะ
แล้วก็ไปไว้แถว
ป้า
วิดีโอ
โอ้
ฮิว นี่กี่ข้านตัดอยู่
โอ้ยหาเลย
คนก็บ่ค่อยหลายปานใดแต่ก็ม่วน นิกกี้นอนแล้วนอนสาดบัง ว้าวกลางห่มพร้อมนิกกี้
อืม
นางฮ้อน มีพี่น้องเพื่อนบ้านเขาพร้อมเด้นั่น
เออถ้าแต่คนบ่มายำมันอันนี้ดีเนาะ
เออมันก็เริ่มงาม
มันก็เริ่มงาม
มันโดนฝน
เออ
เอานวด
นวดให้อ้ายบาดนี้อ้ายสิได้อยู่น้ำดนๆ
เอออย่า นวดแล้วแล้วอย่าปากอย่าปากด้านหนองอะไรเด้อแบบนี้เด้อ
เออเอา
<laughs> อย่าปากจัดกับน้องอะที่สิน้องสินวดให้ <laughs> ขนาดฮักบ่ฮักคิดเบิ่งนู่นนี่ขนาดนวดบ่เป็นนางยังพยายามนวดให้อ้ายนาง
นวด
เออ
นวดกับนวดไปจั่งซั้นล่ะบ่นวดบ่ถืออะ จับดากจนโตนคน
<laughs> ขึ้นนั่งเอา เจ้าของยังน้ำหนักหลายๆ
นวด นวดว่าไม่ขึ้นเต็งท้องแตก
เขานวดบ่เป็นเขาก็นั่งเขาตัวเนาะ
กินข้าวอิ่มๆอ่ะติ
นวดจะ
โอ้ยปากกรุณาเอาโฮมนี้เนี่ย
นวดจะป้าจะพาผมป้านวดจะหาพี่ออมเราเรื่องวีซ่า
ไปไปเอิ้นมา
อ้อม
ไปเอิ้นแล้วมาพี่บ่ได้